บรรยากาศเช้าๆ นี่ครับ ทุ่งนา วิชาญบ้านทุ่ง นาข้าว กำลังออกรวง รอเก็บเกี่ยวข้าวนาปัง เนี่ย ฝั่งโน้นจะเป็นต้นไม้ปลูกไม้เศรษฐกิจ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวนไม้ เนี่ย สวนไม้ กำลังสวย กำลังโตได้ที่ นี่เป็นพี่ชายเป็นคนทำไว้นะครับ เราก็มาสานต่อ เพราะว่าอายุมากแล้ว เราก็ต้องมาดูแลสานต่อ เป็นลูกจ้างเขาตลอดก็ไม่ได้ ต้นมะละกอ ต้นกล้วยน้ำว้า อยากได้กล้วยก็ทักก็บอกกันได้นะครับ บ่อปลาก็มี ตัวนี้จะบ่อปลา บ่อปู กำลังทำ เนี่ย น้ำน้อยช่วงนี้ ข้างล่างจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ต้นพริก เนี่ย ฝั่งข้างล่าง วันนี้งานวันนี้ก็นี่แหละ ดายหญ้า นี่แหละครับ นี่จะเป็นบ่อปลา เนี่ยบรรยากาศ มะพร้าวน้ำหอม อยากได้ก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวราคาเป็นกันเอง ไผ่ก็มีนะครับ ตอนนี้ไผ่ก็ออก รุ่นที่สอง มะพร้าวรุ่นที่สอง นี่คือรุ่นที่สอง มันจะไล่ๆ กันไป มะพร้าวกะทิก็มี สนใจไปทำกะทิก็บอก แต่ต้องมาเอาเองนะครับ ไปส่งไม่ได้ นี่ไผ่ อยากได้อะไรก็ทักเข้ามา เดี๋ยวส่งให้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้มาจบที่บ่อปลา เนี่ย